โอ้ยจุอะไรจะเอา
सौरभ भाई कहाँ है आप? नहीं ये बोल रहा कि सैंती सौ रुपये नहीं मैंने लगा तो सौ रुपये है मैंने। चल चल ठीक है, गड्डी निकल गई आगे मेरी।
โอ้โจ
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวชาร์จให้ क्या हुआ? चल
แอปเปิลแล้ว ไม่ใช่แล้วต้นมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่
For for Pura. Yes, sir. For four four person.
นี่ดิก็แล้วเกิน
นะสิบน้ำไม่ได้ อ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหม
บัว
ใช่ใช่โอ้ว่าหมดเลย
Five person.
Five person.
อ่า
กะลิป้าเลี้ยงใหม่นะครับ
โอ้ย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 
สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราก็ถึงจุดภูเขา หิมาลัยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าอุณหภูมิหนาวมากๆนะครับผม นี่นะฮะรอบๆเราก็จะมี แต่หิมะนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ซื้อพวกหอกระเช้าแล้วก็เชสกีนะครับเพื่อเพื่อที่จะเล่นนะครับผมก็ จะบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะว่าไม่เคยไม่เคยมาเหมือนกัน อ้าวดูอากาศหนาวไหม
อากาศหนาวครับแต่นี่ก็คือเป็นครั้งแรกนะฮะที่ก็ถือว่าเป็นความฝันเลยแหละที่เราอยากจะมาครั้งหนึ่งนะฮะในหิมะวันนี้ก็ ก็ถือว่า ถึง บรรลุเป้าหมายนะครับสำหรับการการท่องเที่ยวในครั้งนี้ครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าก็เราก็จะมีทีเด็ดกว่านี้อีก
ใช่ถือว่า พื้นที่กว้างมากนะครับผมเนี่ยที่ได้ยินได้ยินอย่างเดียวนะครับที่เขาเรียกว่าหิมาลัยนะครับวันนี้ก็ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ โอ้
และก็หลังจากนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเล่นของเล่นกันนะฮะซึ่งของเล่นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับสนุกแน่นอน
ใช่ อินเดียนะครับผมเอ่อที่นี่ที่ไหนนะปาปานามาปะเอ้ย
มาเอ๊ะ
<laughs> ปา
มามาลากา
มาลากา
อ่ามาลากาใช่ไหม
ฮิมาลายา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นะคะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เออ <laughs>
อยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะ
แล้วก็บินมาอยู่แคนาดา แล้วก็กำลังจะไป
จะไปฟินแลนด์ค่ะ
ค่ะ
มั่วแล้ว โอ้อากาศหนาวมากเลยครับผม ก็กว่าจะมาถึงที่นี่ได้นะ บอกได้เลยว่าเมื่อคืนเนี่ย ขับรถทั้งคืนนะฮะทั้งวันนะครับผม
ก็ใช้เวลาอยู่บนรถประมาณ
นอน
สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ใช่ โอ้โห แบบว่าผมนี่เมื่อยเมื่อยตูดมากเลยนะครับ โอเคนะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับผม
So
啊，我那
เดี๋ยวฉันจะลงเฟซ
So
喂，说了，六小时不得干，
โอ้กูจะให้กี่อ่ะ
啊，这个这个，这个那个，嘿嘿，
โยโยจิเกจิเกเฮเลยอ่ะโซเกียเกียจูเกีย
啊，不得干，我那是不得个的。
เมเกเลเดละละกเดเมเมละกไซเด ตุมเมละกไม่ดิงเก
เอ๊ะ
ละตินเดละกไลดาเด
เอ๊ะแล้วก็ได้เกฮะ
โอ้โอ้ยอดี
ตอนนี้นะครับก็กำลังต่อแถวรอคิวเพื่อที่จะขึ้นกระโดดกระโดดร่มนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหคนเยอะมาก นี่ฮะ อ่ากระเตกระเตเย่ นี่ฮะ คนเยอะมากนะครับผมต่อแถวแบบ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม โอ้ย โอ้ย โอ้ยจับไปมาแล้วไงอยู่ นั่งยังไงวะ इधर बस ये लास्ट आया आपको।
घुसो अंदर, अंदर घुसो।
โอ้ จับไม่ได้
จังหวะจังหวะ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
ตอนลงมาไม่เป็นไรฮะจังหวะตรงกลางที่มันจะถึงด้านล่างไม่ไหวฮะหัวใจจะวาย
ใจหายรู้สึกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าหัวใจยังไม่ลงลงมาเลยฮะรู้สึกว่าตัวอย่างเดียวลงมาโอ้
เดี๋ยวดูภาพย้อนหลังหน่อยเกลียดตัวเองมากภาพเมื่อกี้
โอเค ไปแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ฮะ